ผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ Bat DrummerRider นะจ๊ะ กับการแข่งขัน gymkhana ของศูนย์ HondaBigWing Thonburi นะครับ เราก็มาอยู่กับการจอดรถนะฮะ แล้วก็สนามเนี่ยจะอยู่ด้านหลังของ ศูนย์นะครับ ก็เดี๋ยวเราอาจจะ หันให้ดูเล็กน้อยนะครับผม
สองนะครับ
เล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเราไปชมกันตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปทำเรื่องของการ swab ด้วยนะครับว่า จะ swab ก่อนการแข่งขันนะครับ ก็คือตรวจโควิดด้วยนั่นแหละ ง่ายๆ ไม่มีอะไร นะฮะ ชิวๆกันไป อ่ะ เดี๋ยวเรารอเวลาไป swab กัน ทำอะไรอ่ะ swab มา เดี๋ยวเรามา swab ของเราเดี๋ยวไปนั่งรอดูนะฮะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
เฮ้ยเพลิดเพลิน ดูน้องเมย์ดีกว่า มามาแข่งรถมา swab มามามาซิงอะไรกับร้องไห้ บ้าบอ มาทุกคนเราไปดูบรรยากาศกันว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะ เรามาสัมภาษณ์ผู้เข้าแข่งขันคือพี่แชมป์พี่แชมป์มีเทคนิคทักษะอะไรหรือความคิดอะไรกับการแข่งของตัวเองบ้าง
ผมจะ lean in ทุกโค้งนะครับ
กินอย่างเดียวเลยเหรอ โอ้ดีเดี๋ยวต่อไปเรากลับไปเราลินเหล้ากันต่อ
ผมจะ lean in ทุกโค้ง
ลินอินโค้ก อ่ะตอนนี้เราเป็นบรรยากาศการถ่ายรูปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปชิวๆกัน
หรือยังอยู่บวกคะแนนแต่อย่าให้ล้ม
แม่มีทักษะอะไรในการแข่งรอบนี้ครับ
ไม่มีอะไรเลยค่ะอยู่ในหัวตอนนี้
นะครับถ้าล้มปุ๊บคือเอาเลยนะฮะเอาเลย
<laughs>
นะครับวอร์มก็เวลาจะยังไม่เดินนะครับผมเนี่ยดูเส้นทางก็เดี๋ยวแต่ละท่านก็จะได้เดินดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะขี่ไปตามเส้นทางนะครับ ในส่วนของที่บอกออกนอกเส้นทางก็คือถ้าเราล้ำตัดเข้าไปในกลวยยางไอในในในเส้นสีเอ่อสีเหลืองไม่เป็นไรเหยียบได้แต่ถ้าเป็นสีเขียวก็คือตัดเป็นอาจจะต้องโดนบวกเรื่องของนอกเส้นทางไป นะครับก็จะวนตามเส้นทางเข้าไปนะครับ ตามนี้นะครับ สบายๆนะครับ นี่คือรอบวอร์มนะฮะไม่มีเวลาเกิดขึ้น รอบวอร์มนะฮะไม่ต้องจอดรอบวอร์ม ต่อไปคือรอบสมมติว่าทุกท่านครบ
อ่ะก็เดี๋ยวเราไปดู รอบต่อไปนะครับในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับว่าการแข่งขันจะเป็นยังไงนะครับผมรอบนี้วิธีการของการเปิดแล้วก็การแนะนำในการขับแข่ง gymkhana นั้น เป็นดังภาพที่ท่านผู้ชมไม่ได้เห็นนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาชมคลิปต่อไปในการแข่งขันแล้วกันไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า